สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้าอุ้ยพอก,กับพี่บอมแบมอีกแล้วจ้าวันนี้พี่แบมพี่แบมจะพามากินส้มตำขนมจีนมื้อนี้ในซสดเร็จแล้วมันบอเห็ดน้ำยาแล้วมันบอทุกคนจ้าส้มตำพี่แบมกะเฝ้ากะบ,บ้านเนาะน้ำยากะยูสวนนั่นแหละจ้ามาต้มตเส้นย,ยู่บ้านมาสวยตำบมออกหุง กระุ่งผีเหี่ยวเหี่ยวแซนา์มันแั่ก็แข็งขึ้นเนาะน้าหนึบกรเดี่ยวมากิน้วจ้ะตำทั่วแหลกน้ำจีนแซ่บบอสที่รกก็เห็นไหมกจ๊บแปมกะ เกงแค่วานแกงแค่วานแก่ง่งงงงวงนองใหม่พญาราดจะ้ะขอบคุณพี่นอ้องที่เขาไปไลฟ์สซพี่แบมด้วยจะ้ะบ่ลืมเด้อ <c oughs> พลังเนาะถ้าเขากินอาหารเผ็ <c oughs> เๆของหา้าเขาก็จะไอ มันเข,ขาละไข่ข้อผักบุ้งกับเก็บม,มานเตาสวนนะจ๊ะกุ้งสวเออไมาจากฟิีเชอร์ ผมเสร็จน้ำเดือดเดือดกินน้ำจิ้มร้อนลูกมากเก็บเห็ดมากเลยเห็ดกับบะหมี่ เขาจ้าเนีย่ยจ้ะเห็นแต่ผู้อื่นกินค่ขอยคอบไปขอจัดในมันน,นี้เนาะเดือกงานเดือกบ่เคยได้กินน้ำมูดำมาะุ่งก็ได <c oughs> กินเขาทั้งกินน้องจีนกินผู้เดียวจ้ะทำเองเพชรกับสมัง้ำสม บัะท,ทวนี่กับกิน,นบะท่านด้วยจามันแก่ไปรู้จะดีตามกับเฮจังจริงทำมาแสบบ้างุดกจอดเสีเอาไนมันไปปลูกอยู่บานอยู่ปลูกยู่มึงไท้ยอยู่มันแสบไร แต่เหตุงานไล่สดไปสวนหาเวลาสี่ชั่วโมงนช่โมมีเวลาดูแลบ้านกลับมาบ้านหกตงตึงหลูกกับบอมแม่มีหลูกสาวเนาะมีหลูกไา,า้าเขา,าเขากับงานงานของเขาก็นยายลาากับพยันพิธีเนาะ กินเขาแล้วเนี่ยก็สิไปเอาน้ำยานนำจีนเลยเนี่ยทิ้งไว้จังใจเนร่ไใดรู้จ้ะพักดูกับเก็บมาแต่ร้ายมือล่ะก็จะเอามาเจวตมามห้งนี่ล่ะ เผากระตีดมือ่กุ้งกระแกงสมแซบบ่บแสบพี่แบบมาซื้อกุ้งใหญ่ๆเลยจ้ะมาสื้อกุ้งใหญ่ๆอะ่ะสิกินม,โบโบโบโมืดบ่อมืดจางฮอไปเห็ดงานเลยจ้ะกินที่ทำงานดามดาห้องทอดปลาเนาะทอดปลาซซบะ,ะเอ้ยทอดปลาแซลมอน แรงตรงแซบแก่กลุ่งหาตัวอิ่มเล,ล็กโดดด้วยจากถั่วแหลกขึ้นมาแซบแก่แซบด้วยจ้ะถั่วแหลกปลูกด้วยจ้ะทุกคน บางคนก็คือว่าสิว,สวจะไปเก็บไปตำให้หลูกยิ่งตำเต่กระปุ๊กไว้ตำถั่วตำเต้กระปุ๊กก่อนไปเหตุงานก็เอามาตาังไว้ขางโต๊ะ ก็ะเคียนบอกลูกว่าอย่าลืมเอ,อาบทตำทั่วไปกินมือนันตำให้เขาไปกินดูร้านแซ่บแม่แซ่บไปนะอืมแบบ น้่ปลาลามันแซบพี่แบมกินเคยเล่าจ้ะหรือแม่ก็ต้มเองช่วงนี้บม่มีเวลาต้มเองพี่แบมต้มน้ำปลาลามสีด,ด้ยวยจ้ะสุดยอดพี่แมงแป๊ะใส่ย่ำใส่หยังนี่โอ้ยโอ้ยเพ็ดเๆชรเพชรกเผ็ด

ไปก,กินเซนรลอบเยอะเจ๊จังบวนกระสร้างพี่แบมเถอะเนาะเรื่องของพี่แบมปาตีในแต่มีความสูขก,กับพ่อสูขทางใจพี่แบมเพราแต่เป็นถุกเนาะงาน,นพี่แบมบวน เป็นทุกงเห่ยมที่แบมบ,บูมิงเงินใส่เป็นอดคลิีพญาราักไอเลิบยู่ไอคอกไอแคคกไอกระดอกกระแดกเขาบอกเขาบอกอ,บอัดคลีปพราะไอนีเล็กร่องความสนใจ สิภาพพนยักยงานยางไปสวนสิหอดตัวหนึ่งพนักงางไปสวนใส่เวลาครึ่งชั่วโมงด้วยจ้ะพนักงางไปซิมพานาที่กับสิเลี้ยวหดเน,ะนาะถ้าถ้าซิมพานาที่สียางเรื่อง,งยางเรืงแรนเนี่ยอุปุ่งแสบมากด้วยจ้ะ เแห้งหลายว่าบอกเผ็ดล่งขาเดื่องจาไบ่ได้เพชรขึ้นหัวแซบตำทั่วเนี่ยตำทั่วแหลกแซบแสบเดื่องจากตำไส่น้มจิตเอจำไส่บะฮุ่งมะเพ็ดเขากันมืด น้ำจีนกะพี่แบมต้มน้ำจีนหอหไงหอหนึ่งด้วยจ้ะทำบนประเดวไปเพื่อนน้องดอกต้มมาให้ลูกจะเอาแต่น้ำยาไปให้เขาแต่ลูกอ่ะต้องต้มให้เพราะว่ามอบอมีเวลา ถ้าลูก้าเขาลานมันจิยู่นุ่งมากๆเลยจ้ะแบมบคยไปยืนหลังสวยจ้อยเหรอี่มบมเบาเลยจาาย้างไฟฟูนที่ไข่เขาเบ่าดึเป่จาจ้างแม่ชั่วโมงละสองร้อยคนแม่ก็ไม่เอาเด้อยทียันดึเป่า ก็มืดุ้ตกรุงตอนนี้มืดกับสิครัอำลรพกาจ้า่านผู้ชมจัดไทยเราเด้อดเป็นีุ่แม่เอ้ยดอยดยางมาดนแล้ว สื่อบักหุ่งจนไปบ้านเกา่าจนบักหุ่งไปบ้านเกา่าเหี่ยวหมดเหี่ยวคุณแปงพี่จังได้ฮู้บอจับเปลี่ยป็นแบบบางฮู้งมาฝานฟ้านหลักกับไปแช่น้ำเอาบักหุ่งใส่ถุงแล้วก็เทน้ำใส่เปิดน้ำกรอกใส่แลักกัเอาไว้น้ำตู้เย็นขึ้นนึงดนะจ้ะบางฮุ้งที่มันเหี่ยวมันกับก๊าบมาสดคือเก่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะเง่าแล้วขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้ะพี่แบมกัสิไ่ถุงไหวเนาะส่ถุงไปกินมืออื่นเห็นมองเห็นงานสิได้กินวะบบุ๊สิยุงว่ามืออื้นเดียวเดกๆสิกินน้ำจินี่เหตุไบอยู่สวนนั่นแหละจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมพี่แบมขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนจ้า